สวัสดีค่ะ อยู่กับ WalaiLove รักพรรณไม้กันอีกแล้วนะคะ หลังจากไม่ได้ลงคลิปเต็มๆมานานมากค่ะ วันนี้เรามีความสวยงามแบบแน่นๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ พร้อมกับเทคนิค ที่จะมาบอก เล่าเพื่อนๆให้ทราบกันว่าเราปลูกแบบนี้นะคะ บอนสีของเราถึงได้ สวยงามอย่างที่เพื่อนๆชมอยู่ตอนนี้เลยนะคะ เราจะมีเทคนิคแบบง่ายๆและดีมากๆเลยนะคะ มานำเสนอเพื่อนๆให้ทราบกันค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันนี้ก่อนนะคะ ก่อนจะไปว่าไปรู้ว่าเทคนิคของการเลี้ยงบอนสีของเรามีอะไรบ้าง แต่บอกเลยง่ายมากๆเลยนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ แล้วก็บอนสีของเพื่อนๆก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ อย่างต้นนี้ ต้นนี้เป็นบอนสี ลูกไม้นะคะ ไม่มีชื่อ แต่ว่า ความงามสวยมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ กับต้นนี้ ก็คือลูกไม้เหมือนกันนะคะ ใบสุดท้ายเขา สีสันมากเลยค่ะ อย่างกับสายรุ้งเลยนะคะ หลายสีมากๆเลย สวยงามมาก น่าหลงไหลจริงๆเลย น่า ทึ่งมากๆนะคะ สำหรับ ราชินีใบไม้เหล่านี้ มีความสวยงาม แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ละชนิดแต่ละชื่อ แม้ไม่มีชื่อนางก็ยังสวยงามได้เบอร์นี้เลยค่ะ นี่คือลูกไม้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วต้นนี้ก็ เป็น ลูกไม้อีกเช่นกัน เช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็คือลูกไม้เหมือนกัน สีจัดๆมากๆเลยค่ะ จากพื้นใบสีเขียวๆเลยนะคะ แล้วนางก็เริ่ม เผยความงามที่แท้จริงออกมา เมื่อตอนที่นาง อายุเยอะแล้ว หรือที่ ทั่วๆไปก็คือแก่แล้วนะคะ ถ้านางแก่แล้วสีนางจะเริ่มจัดขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นอะไรที่ มหัศจรรย์มากๆสำหรับบอนสีนี้นะคะ อายุยิ่งเยอะ สียิ่งจัด ยิ่งสวย ยิ่งงามเลยค่ะ อันนี้ก็ เป็น ทรัพย์เศรษฐีนะคะ ดูทรัพย์เศรษฐีเลย จากใบเขียวๆ แก่มาแล้วกัด สีแดงขึ้นมา สวยงาม มากๆเลยนะคะ กระดูกกลางใบก็ชัดเจน สวย สวยมากๆ กำลังงามเลยค่ะ หลังจากทิ้งใบไปได้ ประมาณสองเดือนขึ้นมาได้สวยอย่างนี้เลยค่ะ กำลังแตกกอแตกหน่อสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ เป็นตับเดือนนะคะ อันนี้คือตับเดือนกันยายนค่ะ อันนี้ก็ทิ้งใบไปนานเหลือเกินเหมือนกัน มาโผล่อีกที เดือนกันยายนโผล่อีกทีก็คือเดือนเมษาเลยนะคะ เนี่ยเดือนเมษาเขาเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วก็ เริ่มสวยมาเรื่อยๆเลยค่ะ กัดสีสวยงามมาเรื่อยๆเลยนะคะอันนี้สีขรึมๆสวยดีนะคะ นี่คือเดือนกันยายนค่ะ ส่วนพวกนู้น อันนี้ก็ อ่า คือ สุรเสนค่ะ พญาสุรเสนนะคะ ต้นนี้มีความคล้ายกับต้นนี้นะคะ สองต้นนี้ไม่เหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้อีกต้นหนึ่ง ส่วนนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้คือยักษ์อินทรชิตนะคะ ยักษ์อินทรชิตกับ พญาสุรเสนปลูกใกล้ๆกันเพื่อเปรียบเทียบกันค่ะ ว่าความที่คล้ายกันมาก เราเลยจะคอยดูความเติบโตไปเรื่อยๆว่าเขาต่างกันตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขยายความให้ดูนะคะว่าอินทรชิตกับพญาสุรเสนมีความคล้ายกันและแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะคะ ในคลิปต่อๆไป ชมบอนสีวันนี้ ที่มีแต่สวยๆแบบนี้สีจัดๆแบบนี้เลย เทคนิคดีๆที่จะบอกในวันนี้ก็คือนะคะ หลังจากที่เขาทิ้งหัวไปแล้ว เราก็ขุดขึ้นมาเลยค่ะ อย่าปล่อยไว้นาน ถ้าปล่อยไว้ในดินเขาก็จะอยู่นานนะคะ ถ้าเราขุดขึ้นมา จากหัวที่ไม่มีอะไรเลย เราขุดขึ้นมาแล้วเรามาทำแบบนี้นะคะ นี่คือ หัวของ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะ อ่า ปราสาททองนะคะ นี่เราหัวขึ้นมาแล้ว นำหัวมาแช่น้ำแบบนี้เลยค่ะ แช่น้ำให้ประมาณครึ่งค่อนหัวเลยนะคะ จะให้ดีและ สีจัดด้วยควรใส่ กาบมะพร้าว ขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวที่ล้างสะอาดสะอาด แล้วก็ผสมกับน้ำเข้าไปแบบนี้ เอาหัวแช่ไว้ครึ่งค่อนหัว แล้วเขาก็จะแตกรากออกมา แบบนี้เลยค่ะ รากดกมาก แล้วจะบอกว่า ถ้าเขาออกมาในลักษณะนี้แล้ว อย่างนี้นะคะ มีสองใบกับหนึ่งหลอด แล้วก็รากตรึมๆแบบนี้ รีบปลูกเลยนะคะ อย่าปล่อยไว้นาน ถ้าปล่อยไว้นานหัวเขาก็จะฝ่อและเน่า บางที หายไปเลยก็ได้นะคะ ถ้า เราไม่ได้ นำลงดินให้เป็นกิจลักษณะนะคะ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ เขาก็อยู่ได้ค่ะ แต่ว่าไม่นาน ถ้าอากาศร้อนๆ เราไม่ได้เปลี่ยนลืมเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรไปหัวเขาก็จะเน่าไปในที่สุดนะคะ เพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วคือทิ้งไว้นานเกินไปหัวก็จะเน่าค่ะ แต่ถ้าเรา เปลี่ยนน้ำให้แล้วก็ ผสมขุยมะพร้าว ที่ล้างผ่านการล้างแล้วนะคะ ใส่ลงไปในนี้ด้วย อย่าให้อยากให้ดีและก็อยู่ได้นานโดยที่หัวไม่เน่าก็คือ เพื่อนๆให้ มีอีกสิ่งหนึ่งค่ะ ที่ควรใส่ลงไปด้วยถ้ามีนะคะ ว้าว เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูค่ะ อย่างต้นนี้ นี่นะคะ อันนี้คือ ว้าว ยาวไหม อันนี้คือ ธิดา แม่กลองค่ะ เราทำแบบนี้นะคะ หัวเบ้อเร่อเลย เราขี้เกียจผ่าค่ะ เรามาจับนาง เหมือนเดิมเหมือนต้นอื่นคือจับมาแช่ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ดูรากดูราก รากแน่น พร้อมกับหน่อตรึม แบบนี้เลยค่ะ แช่ไว้ ใน นี่มะพร้าวสับละเอียด เห็นไหมคะ ต้องเปลี่ยนน้ำด้วยนะคะ ถ้าเขาโผล่ขึ้นมาแบบนี้แล้ว พยายามเปลี่ยนน้ำอย่าปล่อยให้น้ำเน่านะคะ อย่างนี้เลย แช่ไว้ พร้อมเมื่อไหร่เอาลงดินเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะไปทำจำนวนได้ ตอนนี้ยิ่งเปอร์เซ็นต์การงอก เยอะมาก เพียงแค่ หั่นครึ่ง ผ่าครึ่งอย่างนี้เลย ผ่าครึ่ง ช่วงจอมแล้วก็ทาปูน ขาวหรือปูนแดงก็ได้ค่ะ ตรงชิ้นตรงบริเวณที่ผ่า แล้วอีกครึ่งหนึ่งเราเอาลงปลูกลงดินเลยนะคะ หลังจากทาปูนแห้งแล้วก็เอาลงดิน ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเราสามารถไป เอาชิ้นหัว ไปผ่าเป็นชิ้นเล็กๆอีกทำจำนวนได้อีกต่อไปเลยค่ะ ได้อีกเยอะเลย แต่ว่าส่วนจอมนั้นจะออกมาเป็นกอสวยงามมากๆเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ง่ายจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ ยังมีอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ หลังถ้าเราไม่มี มะพร้าวสับ เราก็ควร ใส่สิ่งนี้ลงไปแทนค่ะ อันนี้มีไหมนี่ไงคะ สิ่งที่เราใส่ลงไปข้างล่างด้วยคือ ทรายค่ะเพื่อนๆค่ะ นอกจากจะมีมะพร้าวสับแล้วก็มีทรายด้วย เป็นการกระตุ้นให้รากเขาเดินดีด้วยนะคะ มีทรายพร้อมกับมะพร้าวสับด้วยก็จะเป็นการดีมากเลยค่ะสำหรับการชำหัว บอนสีกันนะคะ วันนี้นำเคล็ดลับง่ายๆดีๆแบบนี้มาบอกเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการ ปลูกบอนสีให้มีความสุข อย่างที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะคะ WalaiLove รักพรรณไม้ ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิป ต่อๆไปในเคล็ดลับดีๆ อะไรจะมาฝากเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ